ในวันนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าต้องการคำปรึกษานะคะ อยากจะได้คำแนะนำนะคะ ทีนี้นะคะ คุณอาจจะไปถามใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเขามาบอกกับคุณว่า จะทำแบบนั้นได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ แบบนี้นะคะ คุณจงระวังความหวังดีของคนที่มาบอกคุณค่ะ เรื่องนี้นะคะ ความหวังดีนะคะ ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายค่ะ แต่ว่าคำแนะนำหรือว่าความหวังดีที่เขาบอกกับคุณว่าเป็นไปไม่ได้หรอก คงทำไม่ได้หรอกนั่นนะคะ เขาไม่ได้หมายถึงตัวเราค่ะ แต่เขาหมายถึงตัวของเขาเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มทำสิ่งใดก็ตาม คุณอยากเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น คุณจะต้องไปถามกับคนที่เขารู้และเขาเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นในวันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะไปถึงดวงดาว แล้วคุณไปถามคนที่ไม่เคยไปเลย เขาก็ต้องบอกกับคุณว่าคุณจะไปได้ยังไง เพราะไม่มีใครเคยไปถึง ฉะนั้นเราจะต้องไปถามคนที่เคยไปถึงดวงดาวมาแล้ว เขาก็จะบอกและแนะนำกับคุณว่าไปได้แน่นอน และเขาจะบอกวิธีการในการไปให้คุณ และเขาจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคุณว่าคุณเองก็ไปถึงมันได้แน่นอนเช่นกันค่ะ ความคิดเห็นและคำแนะนำนั้นเป็นของที่มีราคาถูก ใครๆก็สามารถที่จะมีได้หลายๆอันนะคะ ฉะนั้นจงโปรดพึงระวังความคิดเห็นและคำแนะนำค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จต้องไปถามคนสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะรวยต้องไปถามคนที่รวยแล้ว ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น คุณก็ต้องไปถามคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว และหากคุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ คุณก็ต้องไปถามคนที่มีสุขภาพและร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เท่านั้น เห็นไหมคะว่าถ้าเราฟังคำแนะนำได้ถูกคนนะคะ ความหวังดีของคนที่เขาเชี่ยวชาญและเขาทำมันสำเร็จแล้วในเรื่องที่คุณอยากจะทำ คุณก็จะได้ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเพิ่มขึ้นมาแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากคุณไปถามคนที่เขาไม่เคยทำในสิ่งสิ่งนั้นเลย คุณก็จะไม่มีทางที่จะได้รับความเชื่อมั่นทำให้คุณเองก็พลังตกไปได้นะคะ จงเลือกฟังคำแนะนำกับคนที่เขารู้แล้วเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ